โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะผมอย่างนี้พบกับ game Max The Curse of Brotherhood นะโอเค part นี้ก็เป็น part ที่ 6 เนาะไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายและตอนนี้ก็ยังไม่สบายอยู่ชิโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เอาเลยเลย เดี๋ยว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 เร็วเร็วเร็วหมุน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  อ๋อตรงนี้ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับอ๋อมัน reset อีกครั้งหนึ่งเหรอ เอาจริงดิ อ๋อ อ้าว นี่ผมต้องมาเล่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ตายแล้ว แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ก็คือว่าผมไม่เล่นนานเนาะ ก็เดี๋ยว จัดสักหน่อยแล้วกันเนาะ ง่ายๆครับง่ายๆง่ายๆง่ายๆ ก็อย่ารอให้เจ้าสิ่งนี้นะครับ มาตรงนี้ก่อน แล้วก็จะดันขึ้นไป อ๋อซีดอาซีด เดี๋ยวนะ จะให้มันขึ้นยังไงอะ มันดันขึ้นสูงกว่านี้ไม่ได้อะไม่ได้แล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม อ๋อผมเข้าใจละ โอเคโอเค น้องเดินไปฝั่งนู้นทีลูก เดินไปเดินข้ามไป ต้องแบบนี้เดี๋ยวจะเดินขึ้นมานะครับท่านบน ง่ายๆได้ใจความเด้อ ระวังนะระวังนะระวังนะ โอเคแล้วก็อย่างรวดเร็วครับอย่างรวดเร็ว ไม่ได้ไม่ได้ให้น้องมานี้ก่อน ก็เขาขึ้นไปตรงนี้เสร็จแล้วผมจะลากขึ้นมาฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ไล่ มาได้เปล่า มาต้องมาได้นะ โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ เอาละครับ ทีนี้แหละ เอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ย กลางปีกแล้วกลางปีก งานง่างแน่นอน โอ้ไล่ <laughs> โอเค อ๋อโอเคโอเคโอเคลงก่อนลงก่อน ไปแล้วครับท่านผู้ชมแล้วนี่อะไรวะเนี่ย อ๋อส่งผมตรงนี้เนี่ย โอเคถ้ามีเสียงนกเสียงอะไรแทรกเข้ามาต้องขอโทษด้วยนะ อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> มันทับผมเองนี่หว่า แบบนี้ได้ไหม โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ต้องมาอยู่ฝั่งนี้วะ แล้วก็ แบบนี้โอเค อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวนะกดลืมกดอะไรกดชิปดึงขาด อ๋อโอเคโอเคดัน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  ระวังตกระวังตก น่ารักน่ารัก easy easy เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยเฮ้ยหัวทิ่ม โอเคโดดได้ไหม แล้วทำไงถึงขึ้นในฝั่งนี้ได้อะ เรากระโดดกดชิป ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงอะแก เดี๋ยวนะ ทำไงถึง ทำอย่างนี้ให้ถึงโอ้ย โอ้ยซีดเลยโอเค เดี๋ยวต้องตัดหน่อย โอเคมันจะยืดฝั่งนี้ครับง่ายๆแล้วก็ชิปหายละ ชิปหายโอเค ดึง โอเคโอเค ฝั่งนี้มันไม่ได้อ่ะ ผมก็ต้องดึงใช่ไหม ดึงได้ไหมดึงไม่ได้ครับต้องดัน ชิบหายละลงโอเคครับ ถึงมาถึงโอ้โหสบายมาก easy อย่าได้ไม่ได้ลงไม่ลง โอเค ต่อเนื่อง ว้าวโอเคโอเคนะ คงจะไม่เป็นไรคงจะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โนไม่ ผมว่ามีประเด็น งานนี้มีประเด็น โดด What the fuck ต้องกดค้างนิดนึง โอ้ โอ้ What the fuck มันโดดขึ้นไปเองนะผมยังไม่ทันทำอะไรเลย จริงๆอะไรอ่ะมันไวจังวะ เฮ้ย what เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจ ใจเย็นๆใจเย็นอย่า ใจเย็นๆเจเด้อ โอเค เอ้า เฮ้ย ทำไมปากกาไม่ขึ้นอ่ะ ท่านผู้ชมครับ ปากกามันไม่ขึ้น บ้าไปแล้วเกม บ้ากระมังถังหม้อ จู่ๆเกมปากกาไม่ขึ้นเฉย โอเคขึ้นละ อะไรอ่ะ แสดงว่าพอถึงพื้นแล้วเนี่ย เราต้องกดโดดสองทีโอเคโอเค มันยากขึ้นจริงๆนะเนี่ย ยากขึ้นเรื่อยๆเลย โอเคปากกามาละ โอเคปากกา โดด โดด ปากกาโอเคปากกาไม่เกิด โอเค โอ้ โอ้โอเจโอเจ โอเจ โอเจโอเจโอเจ เจไม่นะ เจไม่นะ โอเค no อ๋อ อย่า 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 What เดี๋ยวปากกา เดี๋ยวอ้าว โอเคโอ้ยกู มันมาแล้ว โอ้ ตายห่าแล้วกูไม่ เอาค้างอะไรวะชิบหายแล้ว โอ้ เป็น game ที่แบบสุดยอดโอ้ย โห ปากกา โอเค อ้าว เดี๋ยว เฮ้ยมันรวดเร็วมันเร็วมากๆอ่ะ ไม่ทันได้คิดอ่ะ ยังไม่ทันได้คิดอ่ะ เนี่ยถึงแล้วนะ เวยเอ้ยไม่อยากตายเลยไม่อยากตายเลยไม่อยากตาย หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนเว้ย อะไรวะ เสาวันมาจอดที่หน้าแล้วนะเว้ย มันไม่ได้ได้ยังไงอ่ะ โอ้ต้องเผื่อเหรอต้องเผื่อเหรอ เอาเผื่อ โอเคอะไรของมันวะเนี่ย อีกแล้ว อีกแล้ว ตกน้ำเลย
I can't keep doing this.
<laughs> โอ้แต่กูก็ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราจะก็ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
These are the wetlands, Max.
บอกตัวเอง บอกตัวเองเลย ว่า
Once they were fields.
ตายเยอะมาก
Then Mustacho cursed the sky.
So, this is gonna be wet?
You are close to the sacred pool.
ผมว่าเถาวัลย์นี้ต้องมีประเด็น
Here your weapon will receive the most powerful gift yet.
ทำไม เถาวัลย์นี้ไม่ต้องมีประเด็นแน่เลย ประเด็นคืออะไร อ๋อนี่ไงเถาวัลย์เป็นประเด็น เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน โอเคเถาวัลย์เป็นประเด็นนะครับท่านผู้ชม กดชิปไม่ได้เหรอ ชิปหายละกดชิปไม่ได้ ตัดแล้วก็กดชิปดันมา เถาวัลย์เป็นประเด็นอุ้ยอะไรเนี่ย กดชิปหายเดี๋ยวโอเคเอ้า เฮ้ย จะให้กดชิปดันซะหน่อย โอเคเยี่ยมมาก อ๋ออยากจะบ้าตาย แล้วกูจะขึ้นไปได้ยังไงวะเนี่ย หรือว่าผมต้องทำยาวๆท่านผู้ชม ก็เป็นไปได้แบบนี้ นะครับ ไม่ได้แล้วครับเป็นไปไม่ได้แล้ว เป็นอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ครับ แล้วทำไงเป็นไปได้ครับ อย่างเงี้ย ติดอีกชิบหาย ต้องแบบนี้ใช่ไหม มาถึงจะได้ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ มันไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวนะ กดลงไม่ได้เหรอ โอ้ยกูนี่ต้องมาทำอะไรอีกวะเนี่ย โอเค มันมีวิธีหนึ่งครับก็คือว่า ผมจะต้องเชิดหน้ามันขึ้น แบบนี้ เดี๋ยว กระเด้งเลย โอเคโอเคมา เชิดหน้ามันขึ้นก่อน นะครับท่านผู้ชม เพื่อ อ๋อผมเข้าใจแล้วมันต้องแบบนี้แน่ๆเลย เดี๋ยวนะ ไม่ถึงอ่ะ ผมว่าเราต้อง ทะแนง แทงขึ้นด้วยแบบนี้ <laughs> เดี๋ยว ฮาว่ะ เนี่ยแบบเนี้ยเห็นปะ โอเค น่าจะถึงนะแบบเนี้ย อีกนิดเดียวเองเจ อึ๊บ โอ้ ทำไมได้ไหม เสียงขึ้นทั้งหน่อยก็ยังดี ไม่ถึงนะครับท่านผู้ชม ดันดัน ดัน อือ อึ๊บ โอ้ยบ้าเอ้ย ที่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้ยอยากจะบ้าตาย หรือว่าเราต้องแบบ ม้วนแบบนี้ โอ้ตรงนี้ใช้เวลากี่นาทีวะเนี่ย ใช้เวลานานมากๆกระดานขึ้นอ๋อยทำเสียอีกแล้ว โอเค ครั้งนี้เราจะไม่เสียละ โอเค อย่างนี้จะได้ป่าวเนี่ย อึ๊บ โอ้โอเค โอ้กว่าจะได้ชิบหาย <laughs> โคตรนาน เสียวเสียวเสียว ไม่ไว้ใจ What ขอเหยียบ กูบอกกูขอเหยียบหน่อย What the fuck แล้วกูจะทำยังไงดีเนี่ย หรือว่าจังหวะที่มันหลับตาท่านผู้ชม หรือว่าจังหวะที่มันหลับตาให้เรากระโดด อาจจะเป็นไปได้ โดด นั่นไง จริงๆด้วยจริงๆด้วย โอ้ game นี้มันมีอะไรเยอะแยะหมดเลยเว้ย โอ้โหนี่ยากกว่าเดิมอีก ไม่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  <laughs> โอ้ยอยากจะบ้าตาย อย่าลืมนะเว้ยอย่าลืมนะเว้ยอย่าลืมอย่าลืมนะเว้ย อย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมอย่าลืม เอาละครับงานงั่ง โอเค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  มันเป็นไม้ลอยได้ป่าวะ อ๋อเป็นไม้ลอยได้ครับ โอเค อ๋อดีนะที่เราคิดออก ไม่งั้นแย่แน่ๆ อึ๊บ อึ๊บโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย นี่มันส้นตีนอะไรวะเนี่ย ผมพอเข้าใจอะไรบางอย่าง ท่านผู้ชมแบบนึงนะ แบบนี้ได้ไหม แบบให้มันล็อกอะล็อกกับสะพานไว้ น่า มันได้เว้ยมันได้เว้ย แต่ยาวกว่านี้สักหน่อยก็ยังดีครับ โอเคโอเคโอเค อึ๊บนั่น ถูกต้อง ดึงได้แล้ว สบายใจ
Gone!
แล้วจะไปยังไง อ๋อเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ เอาใหม่เอาใหม่ เวยเนย ให้ยาวกว่านี้นิดนึงโอเค ดูเฮ้ย รอดได้ไงวะ ดูการแทงภาพกล้อง วิด้านล่างมีของอยู่เนี่ย ทำไงอ่ะ อุ้ยอุ้ยเอ้า เมื่อกี้มันได้เฉย เดี๋ยว เฮ้ยงงเลยเฮ้ย โอ้ยติดขึ้นได้เฉยโอ้โหแน่นอนจริงเลยเฮ้ย
The sacred pool of water.
โอเค
Go on.
โอ้โห what เดี๋ยว ไปอีกแล้ว
Follow me.
เอ้า ต้องตามไปอีกแล้ว โอ้โดดลงน้ำด้วยเลย
Hey!
สุดยอด เป็นเรื่องจริงนี่ทำไม่ได้แล้วเนี่ย เป็นเรื่องจริงทำไม่ได้แล้วเนี่ย เป็นเรื่องจริงทำไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้โห เอาละครับ เข้ามาสู่ โลกที่ ไม่รู้จัก อะไรอ่ะ ดึง ได้มาแล้ว น้ำสีฟ้านี่มันคืออะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นพลังน้ำ เป็นพลังน้ำครับท่านผู้ชมโอ้โหพลังแห่งน้ำ แน่นอนจริง ขึ้นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่สบายลูก โอเค ตรงนี้ก็ต้องโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ วู้ โอเค รับหน่อยนะ เดี๋ยวไม่ได้โดดขึ้นปะโถ ปิดเลย ตรงนี้ก็ต้องเป็น พลังแห่งน้ำ เอาโด่งๆหน่อยดีกว่าประมาณนี้ ตรงนี้ก็ต้อง พลังแห่งน้ำประจบ ไม่ได้ครับตรงนี้ก็ต้องแบบพุ่งขึ้นอย่างนี้ ตรงนี้ก็ต้องลองแบบนี้ ได้ป่าวะ ไม่ถึงว่ะ เดี๋ยว ตายแน่ๆตายแน่ๆอืบ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วยังไงก็ต้องตาย เอาไม่ ถึงไหม โอเคโอ้ นึกว่าจะตายซะละตายไปรอบหนึ่ง
What should I do?
เอ้า โดดไปเลยไม่ได้เหรอ อ๋อมันจะโดดไม่ถึงครับท่านผู้ชม แล้วทำไงดีอ่ะให้มันถึง เดี๋ยวนะ รัศมีน้ำแบบนี้ ไม่ได้ครับเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว ตรงนี้ก็ต้องดันขึ้นตรงไหน ไม่ได้อ่ะไม่ถึงอ่ะ ไม่หวา ทำไมวะ
You are not the only thing that can be carried by water, you know.
มันต้องมีประเด็นครับเรื่องนี้ ไม่ได้หรอกครับมันต้องมีประเด็น โอเคได้แล้วโอ้โห ทำไงถึงจะขึ้นไปด้านบนนั่นได้เหรอ อ๋อเราต้องไปงี้ ได้แล้ว What โอ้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  ตาย ยอมตายดีกว่า สงสัยอย่างเดียวไอ้ตรงนี้มันไปได้ไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย มันเหมือนจะขึ้นได้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ โค้งฝั่งนั้นแล้วก็ เดี๋ยวฝั่งนี้อ่ะลองดู เกือบถึงแล้วน่ะเกือบถึงแต่กูตาย เดี๋ยวเมื่อกี้นกร้องขอโทษด้วย มีความนก อ๋อนี่ไงนี่ไงว่าแล้ว ดีนะที่ยอมตาย ไม่งั้นพลาด ขออภัยนะเสียงนก เดี๋ยวนะ โอเค อึ๊บอึ๊บ เยี่ยมเลย โอเค สูงหน่อย ไปแล้วเด้อ ที่ไหนวะเนี่ย กูตายละ นี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรกัน เดี๋ยวนะ มันไม่ถึง มันต้องแบบอย่างนี้ เดี๋ยวลองดู ไม่ได้ไม่ได้ โอเค <laughs> ถึงพอดีเลยเฮ้ย เกือบละ อ๋อต้องใช้ความคิดมากเลยเนาะ ตรงนี้ก็ต้อง แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย อย่านะอย่านะปิดน้ำนี้ก่อน อึ๊บอึ๊บไม่ถึง โอเคถึงละ ตรงนี้ก็ โอ้ยจะได้แล้วเนี่ย โอเค โอเคถึงพอดีเลย ว้าว อันนี้ง่ายๆอยู่ ลงไปได้ปะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ โอเค เราจะปิดอ่ะ จะปิดไม่ได้ครับไม่รู้ว่าด้านล่างมีอะไรบ้าง น่าเสียดายจัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฝั่งนี้มีอะไรเนี่ย ฝั่งนี้ไปไม่ได้หรอครับเอ้ยไปได้ครับ เราต้องใช้กระแสน้ำกระโดดไปแล้วฝั่งนี้ล่ะ อ๋อฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เรามาแน่ๆ น่าจะโดดไม่ได้ โอเคเข้าใจละ ด้านล่างมันเหมือนมีอะไรแต่ผมคงจะต้องผ่านไปแล้วล่ะ ถ้าไม่ได้อะไรก็ต้องขออภัยด้วย ไม่รู้ว่าจะได้จิ๊กซอว์ครบไหม มันจะถึงได้ยังไงกัน อ๋อแบบนี้ก็ได้ โอเคโอเคเข้าใจ โอ้ อย่างนี้ก็ได้ครับสุดยอด The Gate 4 4 โอเค
Hey, lady. I'm soaked. I'm cold.
The warm caves are not far now. From there, you can enter the dungeons where Mustacho has imprisoned Felix.
Great. More caves.
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลำลาไปก่อนเลยจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย